สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูกวางอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการบวกลบคูณหารระคนที่มีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะในชั่วโมงนี้ก็คือ นักเรียนนะคะสามารถหาผลลัพธ์จากโจทย์นะคะ การบวกลบคูณหารระคนนะคะ แบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มบทเรียนนี้นะคะ เราจะต้องทบทวนกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันแบบบวกลบคูณหารแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บผสมกันใช่ไหมคะ คุณครูก็จะทบทวนให้ก่อนแบบมีวงเล็บกับแบบไม่มีวงเล็บก่อน เราถึงจะไปเรียนแบบผสมได้ใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาทบทวนกันเลยค่ะ การบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บเราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ หลักการง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เราทำในวงเล็บก่อนเท่านั้นเองนะคะ หลักการมีเพียงเท่านี้เลยนะคะ หากมีการดำเนินการคำนวณหลายขั้นตอน อันดับแรกนะคะ ถ้าเจอโจทย์ให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ไปทบทวนกันในเรื่องที่2เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ในเรื่องที่2นะคะก็จะเป็นการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บ เราเรียนกันไปชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือหากมีการนะคะคำนวณมากกว่า1ขั้นตอนและไม่มีวงเล็บข้อตกลงในการทำนะคะ ก็คือขั้นตอนที่1การคูณการหารนะคะ โดยทำจากซ้ายไปขวา อีกรอบนะคะ เราคำนวณขั้นแรกโดย คำนวณโดยการคูณกับการหารก่อน โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ แล้วก็ขั้นที่2เราจึงมาดูการบวกกับการลบนะคะ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าหน้าไปหลังนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะที่เนื้อหาเลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะจะเป็นการบวกลบคูณหารระคนที่มีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะคะ อีกรอบนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการบวกลบคูณหารระคนที่มีและไม่มีวงเล็บ มันก็คือเอาแบบมีวงเล็บกับแบบไม่มีวงเล็บมาผสมกันนั่นเองค่ะ พอมาผสมกันแล้ว เอ๊ะ นักเรียนจะทำยังไงล่ะคะ ถ้ามันผสมกันแล้วหนูจะต้องทำอะไรก่อนคะ หนูจะต้องทำในวงเล็บก่อนไหม หรือหนูจะต้องทำคูณกับหารก่อนไหม วันนี้คุณครูมีขั้นตอนทริคง่ายๆนะคะ ก็คือนะคะวิธีการทำนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ ขั้นที่ 2 ให้นักเรียนคำนวณคูณกับหารก่อน โดยตัดสินใจในการทำก็คือดูจากซ้ายไปขวาหรือหน้าไปหลัง ขั้นที่ 3 นะคะ ให้บวกและหรือลบนะคะ ก็เลือกทำเหมือนกันโดยเลือกทำจากซ้ายไปขวานะคะ หลักการมีแค่ 3 ข้อนะคะ ไม่ยากเลย อีกรอบนะคะ พอเราเจอโจทย์ปัญหานะคะ ที่มีทั้งวงเล็บและไม่มีวงเล็บใช่ไหมคะ นักเรียนจะทำยังไงก็คือขั้นที่1นะคะ ให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อน ขั้นที่ 2 ให้นักเรียนทำคูณหรือหารโดยทำนะคะ จากซ้ายมาขวาหรือหน้ามาหลังนะคะ ขั้นที่3นะคะ ให้บวกหรือลบนะคะ โดยการคำนวณจากซ้ายมาขวาหรือหน้ามาไปหลังเช่นเดียวกันนะคะ ไปดูตัวอย่างเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่ 1 เลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ของเรานะคะ โจทย์ก็คือ 2028 คูณกับ 43 ลบกับวงเล็บเปิด 19,875 บวกกับ 21,428 วงเล็บปิด โจทย์ของเรานะคะก็จะเป็นบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บและมีวงเล็บนะคะ ทีนี้นะคะขั้นตอนที่ 1 คุณครูเคยสอนมาเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ บอกมันจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือ ขั้นที่ 1 ใช่ไหมคะ เอา 19,874 บวกกับ 21,428 ก่อนใช่ไหมคะ แล้วขั้นที่ 2 ก็ทำคูณหรือหารโดยทำจากซ้ายไปขวา ก็คือทำเอา 2028 คูณกับ 43 จะเป็นตัวอย่างจะเป็นขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วเอาขั้นตอนที่ 1 กับที่ 2 มาทำอะไรกันคะ เอามาลบกันใช่ไหมคะ จะเป็นการ ทำขั้นตอนที่ 3 ก็คือทำบวกหรือลบนะคะ โดยทำจากซ้ายไปขวานะคะ แต่ข้อนี้ไม่เป็นลบนะคะ เราก็เอา 2 กับ 1 เนี่ย ขั้นตอนที่ 2 กับขั้นตอนที่ 1 มาลบกันนะคะ ก็จะกลายเป็นขั้นตอนที่ 3 นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะคุณครูยังไม่คำนวณให้ดูนะ จะเป็นการบอกลำดับการคำนวณก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะคะ ในการคิดคำนวณให้นักเรียนดูนะ เราไปตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีทั้งโจทย์ที่มีวงเล็บนะคะ และไม่มีวงเล็บนะคะ อยู่ในข้อเดียวกันนะคะ ข้อนี้ก็คือวงเล็บ 553,021 บวกกับ 63,260 วงเล็บปิดนะคะ ลบกับนะคะ 1,679 คูณกับ 418 นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเรามีอยู่ 3 ขั้นตอนใช่ไหมคะ ในการทำก็คือทำในวงเล็บก่อนทำคูณหรือหารจากซ้ายไปขวา และทำบวกหรือลบจากซ้ายไปขวานะคะ อันนี้เราก็ทำในวงเล็บก่อนก็คือเอา 553,021 บวกกับ 263,260 จะเป็นขั้นตอนที่ 1 ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ขั้นตอนที่ 2 ก็คือทำในการคูณก็คือเอา 1,679 ไปคูณกับ 418 จะเป็นขั้นตอนที่ 2 นะคะ แล้วขั้นตอนที่ 3 ก็คือเอา 1 กับ 2 นะคะ มาลบกันก็จะกลายเป็นขั้นตอนที่ 3 ค่ะนะคะ เราไปต่อตัวอย่างที่ 3 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ของเราก็จะมีทั้งวงเล็บและไม่วงเล็บ มีการลบ การหาร การบวกนะคะ สเต็ปเหมือนเดิมทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นขั้นที่ 1 นะคะ 33,467 ลบกับ 14,743 เอาไปลบกันจะเป็นขั้นตอนที่ 1 ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะให้เลือกทำคูณหรือหารโดยจากซ้ายมาขวา แต่ข้อนี้ไม่มีคูณนะคะ จะเป็นหารนะคะ ก็เอาขั้นตอนที่1ผลลัพธ์ของขั้นตอนที่1นะคะ ไปหารกับ 52 จะกลายเป็นขั้นตอนที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วเมื่อได้ผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 2 มาเราจะเอามาบวกกับ 39,874 นะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะ อีกรอบนะคะนักเรียนขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ เอามาหาร เอาผลลัพธ์มาหารนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วเอาผลลัพธ์ที่ได้อีกไปบวกกับข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 ตัวอย่างแบบบอกลำดับการคำนวณ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 4 เลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ โจทย์นะคะ 55 คูณกับวงเล็บเปิด 5,900 นะคะ บวกกับ 2,058 วงเล็บปิดนะคะ หารกับ 64 นะคะ ให้ทำเป็นแนวตั้งนะคะ โดยก่อนจะทำนะคะ นักเรียนจะต้องมาลำดับการคำนวณก่อน ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บ เป็นการดำเนินการมีคูณ มีบวก มีหาร ก็จะมี 3 ขั้นตอนอย่างที่คุณครูเคยสอนนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะทำในวงเล็บก่อน ขั้นตอนที่ 2 ทำคูณหรือหาร โดยทำจากซ้ายไปขวา ขั้นตอนที่ 3 ให้ทำบวกหรือลบ โดยทำจากซ้ายไปขวานะคะ ข้อนี้เราก็จะต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ก็คือเอา 5,900 บวกกับ 2,058 จะเป็นขั้นตอนที่ 1 ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ขั้นตอนที่ 1 มาแล้ว เราก็จะเอาไปคูณกับ 55 เพราะมันอยู่ด้านหน้า ข้อนี้มันมีทั้งคูณมีทั้งหาร แต่ทำไมคุณครูถึงเลือกทำคูณก่อนคะ เพราะว่ามันอยู่ทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ เราจึงจะต้องทำการคูณก่อนนะคะ พอเอาผลลัพธ์ที่1นะคะ คูณกับ 55 นะคะ จะได้เป็นขั้นตอนผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 2 แล้วก็เหลือเอาไปหารกับ 64 นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 นั่นเองนะคะเราไปดูกันต่อเลยค่ะ เราจะมาแสดงวิธีทำนะคะนักเรียน เมื่อกี้ทบทวนขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือทำในวงเล็บก่อนจะเป็นขั้นตอนที่1นะคะ แล้วเอาไปคูณกับ 55 จะกลายเป็นขั้นตอนที่2นะคะ เสร็จแล้วได้ผลลัพธ์มาแล้วเราจะไปหารกับ 230 จะเป็นขั้นตอนที่3เรามาคิดขั้นตอนที่ 1 กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือหนูเอา 5,900 ตั้งนะคะ บวกกับ 2,058 ได้ผลลัพธ์ก็คือ 7,958 ค่ะ ต่อมาตัวอย่างที่ 2 ก็คือเอาผลลัพธ์ของขั้นตอนแรกคือ 7,958 ไปตั้ง แล้วก็คูณด้วย 55 ข้างหน้าจะเป็นขั้นตอนที่ 2 ใช่ไหมคะ การคูณ เสร็จแล้วได้คำตอบคือ 400,000 นะคะ 430,000 นะคะ 7,690 นะคะ ได้คำตอบคือ 437,690 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาผลลัพธ์นะคะของขั้นตอนที่2นะคะ ไปหารด้วย 230 จะเป็นขั้นตอนที่ 3คุณครูก็ตั้งหารตามปกติเลยนะคะ ในเรื่องของการหารนั้นคุณครูก็ได้สอนไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คุณครูก็จะรัดเป็นคำตอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้หารแล้วนะคะ จะได้ 1,903 ค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ 1,903 ค่ะ เราไปต่อตัวอย่างที่ 5 กันเลยนะคะ เรามาถึงตัวอย่างที่ 5 ตัวอย่างที่ 5 ของเรานั้นจะเป็นวิธีการคิดแบบแนวนอนนะคะ โดยนะคะ อันดับแรกนะคะ โจทย์ของเราก็คือหาผลลัพธ์วงเล็บเปิดนะคะ 18,997 บวกกับ 36,429 วงเล็บปิด คูณด้วย 12 นะคะ ลบกับ 227,585 ให้ทำในแนวนอนนะคะ มีทั้งหมด 4 จำนวนก็จะมีบวกคูณและลบนะคะ มีทั้งแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บ เหมือนเดิมเลยค่ะ หลักการก็คือทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 1 ทำในวงเล็บก่อน นักเรียนก็เอา 18,997 ไปบวกกับ 56,429 จะเป็นผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้วเมื่อเราได้ขั้นตอนที่ 1 มาแล้วผลลัพธ์นะคะ เราจะไปคูณกับ 12 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้ผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ 2 มาแล้วเราจะไปลบกับ 227,585 จะเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียน ในการทำก็คือ 1 ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะนักเรียนก็ทำในวงเล็บก่อนจะเป็นขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 เขาบอกว่าทำคูณหรือหารก่อนจะกลายเป็นขั้นที่ 2 ใช่ไหมคะข้อนี้ของเรามีคูณนะคะ ก็เอาไปคูณก่อนใช่ไหมคะ จะเป็นการหาผลลัพธ์ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 3 ในหลักการของเราเขาบอกว่าให้ทำบวกหรือลบนะคะ จะกลายเป็นขั้นตอนที่ 3 นักเรียนก็เอาผลลัพธ์นะคะ ในขั้นตอนที่ 2 เนี่ยไปลบกับนะคะ 227,585 จะเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะเราไปดูวิธีคิดแบบแนวนอนนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกวิธีทำนะคะ เราก็เอาโจทย์มาใส่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำในวงเล็บก่อนขั้นที่ 1 แล้วก็ไปคิดคำตอบในเศษกระดาษ พอเราได้คำตอบแล้วนะคะ คุณครูก็เอามาใส่ นักเรียนเห็นที่คุณครูโยงเส้นสีเหลืองไปไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นคำตอบของขั้นตอนที่ 1 ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็เอาคำตอบในขั้นตอนที่ 1 นะคะ มาใส่ไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้างหลังเรายังไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็เอา10คูณ12 มาใส่ไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็เอาลบกับ 227,585 มาใส่ไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำในขั้นตอนที่ 2 ก็คือเอาผลลัพธ์ในขั้นตอนแรกก็คือ 55,426 ไปคูณกับ 12 คุณครูก็จะไปคิดในเศษกระดาษนะคะ ก็จะได้คือ 66,000 พูดผิดนะคะ 665,112 ลบกับ 227,585 นะคะ นักเรียนก็เอาไปลบในเศษกระดาษนะคะ เมื่อนักเรียนลบแล้วนักเรียนก็จะเอาคำตอบมาใส่ก็คือ 437,527 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะตอบนะคะ 437,527 ค่ะ เราไปต่อกันที่ตัวอย่างที่ 6 เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะ จงหาผลลัพธ์นะคะ 739,874 ลบกับวงเล็บเปิดนะคะ 895 บวกกับ 13,579 วงเล็บปิดคูณกับ 24 ทำในแนวนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นการหาในแนวนอนนะคะนักเรียน ก่อนแรกอันดับแรกเลยก็คือจะต้องมาลำดับการคำนวณก่อน โดยมี 3 วิธีอย่างที่คุณครูบอกก็คือทำในวงเล็บก่อนทำคูณกับหาร จากซ้ายไปขวาและทำบวกกับลบจากซ้ายไปขวานะคะ 3 ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกก็คือทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะเป็น 895 บวกกับ 13,579 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็ต้องเอาไปคูณใช่ไหมคะ ก็คือคูณกับ 24 นั่นเองนะคะ คูณกับ 24 เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 3 ก็คือเอาผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ 2 นะคะ ไปลบกับ 739,874 นะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการของขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ของมาของข้อนี้นะคะมาเริ่มกันเลยนักเรียนก็เอาโจทย์มาเขียนนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำในวงเล็บก่อน แต่ว่าจำนวนของเรานั้นมันอยู่ตรงกลาง อันไหนที่เรายังไม่คิดเราเอามาเขียนก่อนค่ะ ก็คือเอา 739,874 มาเขียนไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วลบนะคะ แล้วเอาผลลัพธ์ เราแอบไปคิดในเศษกระดาษนะคะ ในวงเล็บนะคะ ก็คือเอา 895 บวกกับนะคะ 13,579 นะคะ ไปคิดในเศษกระดาษปุ๊บ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ แล้วเราก็เอามาใส่ต่อท้ายนะคะ นักเรียนเห็นสีเขียวไหมคะ จากวงเล็บ 2 อันที่บวกกันจะเหลืออันเดียวนะคะ เป็นสีเขียวไป มาอยู่ตรงนี้นะคะ ไปอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคูณกับ 24 นะคะ เป็นเส้นสีเหลือง อันไหนเรายังไม่ได้คิดคำนวณก็คือให้นักเรียนเอามาใส่ท้ายโจทย์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเอา 14,474 ไปคูณกับ 24 จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาไปคิดในเศษกระดาษนะคะ ส่วน 739,874 เรายังไม่ได้คิดนักเรียนก็เอามาใส่ไว้ข้างหน้านะคะ แล้วอันนี้นะคะ 347,376 เนี่ย ก็คือเป็นผลลัพธ์นะคะของการคูณกันระหว่าง 14,474 คูณกับ 24 คุณครูก็เอามาเขียนข้างล่างนี้นะคะ อยู่ล่างนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็เอาไปลบกันใช่ไหมคะ ไปคิดในเศษกระดาษแล้วเอาคำตอบมาใส่คำตอบของเราคือ 392,498 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ตอบ 392,498 ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มันก็จะคล้ายกับการคำนวณแบบไม่มีวงเล็บนั่นแหละ แต่พอมันมีวงเล็บเข้ามาปุ๊บ นักเรียนก็แค่ทำในวงเล็บก่อน ที่เหลือก็คือทำแบบไม่มีวงเล็บนั่นเองนะคะอ่ะ เราไปนะคะที่ กิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้ของคุณครูนะคะ ก็จะมีใบงานทั้งหมดนะคะ 4 ข้อนะคะ ดังนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนจะปริ้นออกมาทำข้างนอกก็ได้นะคะ หรือจะทำในสมุดก็ได้นะคะ ในส่วนของใบงานวันนี้นะคะ เป็นวิธีการหาแบบแนวนอนนะคะ โดยโจทย์ของครูก็จะมีทั้งเป็นการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บและก็ไม่มีวงเล็บนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งคุณครูนะคะ ทุกใบงานมีคะแนนหมดนะคะ นักเรียนนะคะอ่ะเราไปสรุปบทเรียนกันหน่อยเลยค่ะ การสรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บและมีวงเล็บนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ หนูจะต้องคำนวณในวงเล็บก่อน ขั้นตอนที่2คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาหรือหน้าไปหลัง ขั้นตอนที่3บวกหรือลบนะคะ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาหรือหน้าไปหลังนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีเพียงเท่านี้ อย่าลืมส่งใบงานคุณครูนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ